ที่พ่อเคยบอกว่าเคยพูดว่ามีวัวใช้ให้แหลก ไม่สงสารวัวเหรอคะ
มีวัวใช้ให้แหลก ต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยเป็นคำพังเพย เปรียบเทียบ มีวัวใช้ให้แหลก ถ้าเป็นชาวโลกเนี่ยนะเขาทำนาเลี้ยงวัวเนี่ยเขาจะทนุถนอมวัวเขาอย่างยิ่ง ให้ข้าวให้น้ำประคบประหงมใช้อย่าง เอ่อ พอสมควรไม่ได้ใช้มาก แต่ชาวนาในทางธรรม มีวัวคู่อยู่สองตัว วัวคู่นี้ก็คือสติ สัมปชัญญะ มีวัวใช้ให้แหลกคือ สติสัมปชัญญะ พิจารณารูปนามให้แหลก หมายถึง ไม่ว่ารูปนามใด จะมาปรากฏ ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ระลึกศึกษาพิจารณาทันทีตรงลักษณะ ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วดับไป อันนี้คือ ตอบคำถามมาอย่างเช่นว่าลูก ถามพ่อเนี่ยนะ ก็มีเสียงกับได้ยิน ใช่ไหมเราก็พิจารณา
ค่ะ
แล้วก็มี มีวัวแช่แหลก มีเมียมีลูกมีผัวตีให้หัวแตก ลูกเมียลูกผัวก็คือกิเลสสามตระกูล โลภะโทสะโมหะ ถ้าเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ศึกษาพิจารณาทันที เช่น โลภะ อยากต้องการนั่นนี่ ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป มีวัวใช้แหลก มีเมียมีผัวมีลูกตีหัวแตก มีแขกมาหา ตะเพิดออกไป ตะเพิดก็คือ พิจารณาทันที ไม่ว่ารูปนามใดจะมาปรากฏ นี่คือ มีแขกมาแล้ว
แขกคือ
ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เราพิจารณาทันที
แขกคือใครคะ
อย่างเช่นเสียงกับได้ยินไม่ใช่ตัวตนเกิดดับนะ
แขกคือใครคะ แขกคือใครคะ
แขกก็คือนี่ไง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ความคิดนึกเรื่องราวต่างๆ นี่คือ แขกที่มาหาเรา ต่อเพิดออกไปคือพิจารณาทันทีตรงลักษณะ ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป อย่างเสียงที่พ่อพูดเนี่ย ดับไปแล้ว ไม่ใช่ตัวตน ดับไป เอาใครว่าเสียงไม่ดับมั่ง นี่คือตอบคำถาม มีวัวใช่แหละ